ในอดีตขยะตกค้างเป็นภาพที่ชินตาที่ชุมชนคุ้งบางกระเจ้าแห่งนี้ จากวันนั้นที่การแยกขยะเป็นเรื่องใหม่ สู่วันนี้ที่การแยกขยะกลายเป็นนิสัย คนในชุมชนตื่นตัว และพร้อมที่จะเรียนรู้หาทางไปให้กับขยะ
เมื่อก่อนจะมีแต่ขยะธรรมชาติ ส่วนมากมันก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่มันสามารถย่อยสลายได้อย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้มันก็จะมีขวดพลาสติกถุงพลาสติกอะไรเงี้ยครับก็จะเยอะมากเหมือนกันเราก็จะทำท่องเที่ยวเราก็จะมีเรื่องของปัญหาขยะบางทีต้องรวบรวมแบบเยอะมากเลยถุงวิบวับเหรอบางทีเราเข้าร้านสะดวกซื้อเราก็จะเห็นละโอ้จากตรงนี้เราเอากลับมาแล้วมันจะไปไหนต่อมันเป็นขยะเลยไม่มีใครรับเลยเงี้ยครับ
โครงการ Care the Whale สถานีขยะล่องหนคุ้งบางกระเจ้าดำเนินการต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 โดยมีตลาดหลักทรัพย์ผู้ริเริ่มขับเคลื่อนความยั่งยืน ร่วมกับวัดจากแดง พร้อมพันธมิตรภาคเอกชนได้แก่ บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน และบริษัท Principal Capital จำกัดมหาชน ร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น ในพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าเพื่อร่วมหาทางไปให้กับขยะ
สำหรับตลาดหลักทรัพย์นะครับเราสนับสนุนเรื่องความยั่งยืนนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมปีนี้เนี่ยเราก็เพิ่มเป็นการแยกขยะทั้งหมดเนี่ย7ประเภทนะครับเพื่อที่จะหาทางไปแล้วก็หาทางจัดการขยะให้ถูกต้องปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราแยกขยะออกมาเนี่ยประมาณ 350,000 กิโลนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะแยกให้ได้ 500,000 กิโลโดยร่วมพลังของทางชุมชนนะครับแล้วก็ขยะอันหนึ่งเนี่ยที่สำคัญนะครับก็คือตัวขยะถุงวิบวับซึ่งเป็นปัญหาค่อนข้างเยอะแต่ทางวัดจากแดงเนี่ยมีเครื่องมือนะครับที่จะสามารถเอาขยะตัวนี้เนี่ยไป รีไซเคิลได้
โครงการ Care the Whale เนี่ยช่วยการเปลี่ยนแปลงคือทำให้คนเนี่ยเข้าใจว่าจริงๆมันเปลี่ยนแปลงจริงนะ บุญก็ได้อยู่แล้วปัญญาก็ได้อยู่แล้วแล้วของใช้ก็ได้ด้วยการท่องเที่ยวก็ได้ด้วยสิ่งแวดล้อมก็ได้ด้วยมันได้พร้อมๆกันถุงวิบวับเมื่อก่อนก็ทิ้งครับเพราะไม่มีที่ไหนรับเรียกว่าขยะกำพร้าขยะกำพร้าเนี่ยจะไปไหนล่ะขยะกำพร้าก็ไป RDF เพื่อไปเผาทำเป็นเชื้อเพลิงหรือไม่ก็ฝังหลุมฝังกลบแต่ตอนนี้ทางวัดมีเครื่องใส่เข้าไปได้เลยได้น้ำมันได้อลูมิเนียมออกมาเพราะนั้นไม่เป็นขยะกำพร้าอีกต่อไป
ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยเริ่มมีจิตสำนึกในการแยกขยะแล้วเหมือนทำเป็นจนเป็นนิสัยแล้วด้วยอะค่ะก็เลยมีขยะเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทางวัดแล้วก็ทางตลาดหลักทรัพย์นะคะก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ในชุมชนอย่างต่อเนื่องนะคะมีการทำรถโชว์ไปรับขยะตามตลาดด้วยเช่นกันก็เดี๋ยวทางสหพัฒน์จะร่วมในการไปให้ความรู้ในชุมชนค่ะว่าวิธีการแยกขยะ ถุงวิบวับเนี่ยทำยังไงนะคะในชุมชนโดยรอบ
จริงๆแล้วรู้สึกชื่นใจที่มันไม่ได้จบแค่เรื่องขยะหรือเรื่องสุขภาพแต่มันสามารถมาเชื่อมกันได้ในสองส่วนก็จริงๆหนึ่งในซองวิบวับที่เวลาเราเรียกกันแล้วเราชอบลืมไปว่าเจ้าสิ่งนี้ก็คือหนึ่งในซองวิบวับด้วยก็คือซองยาที่เรากินนั่นเองที่ปกติเราจะเห็นเป็นพลาสติกผสมกับ ตัวอลูมิเนียมฟอยล์แล้วทุกทีเนี่ยเราก็จะไม่รู้จะทิ้งที่ไหนเพราะฉะนั้นแนวทางของ Prince ในการสนับสนุนเรื่องนี้เนาะในฐานะที่เป็นธุรกิจโรงพยาบาลอยู่แล้วด้วยเราคงรับเป็นจุด drop point ที่สำคัญเลยเพราะว่าพวกอลูมิเนียมที่แยกออกมาเนี่ยก็สามารถไปทำขาเทียมทำหลังคาอะไรต่อได้ด้วยมันก็จะได้สานต่อประโยชน์ในการที่เรารักษาชีวิตคนคนหนึ่งแล้วก็ยังได้ต่อชีวิตของคนอื่นได้อีกด้วยค่ะ
ในแต่ละปีนะเราก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆก้าวเล็กๆในการที่จะทำให้การคัดแยกขยะที่นี่ค่ะมีความสมบูรณ์มากขึ้นก็คือต่อยอดจากสิ่งที่ทางวัดจากแดงทำไว้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราเพิ่มแล้วก็โฟกัสเรื่องของการคัดแยกขยะที่เป็นขวดแก้วเพราะว่าผลิตภัณฑ์ขวดแก้วเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถรีไซเคิลนะได้ตลอดอายุการใช้งานนั่นแปลว่าถ้าเราสามารถเอาขยะนะที่กลับมารีไซเคิลได้แปลว่าเราก็ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติลดการใช้พลังงานนะคะในการที่จะเผาไหม้อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเก็บขยะจากชุมชนได้ประมาณ 20,000 กิโลนะก็ถ้าตีเป็นเงินก็โอสถสภาก็สมทบเข้ามาเป็น 20,000 แล้วเราก็แปลงในตัวเงินอันนั้นนะคะเป็น ผลิตภัณฑ์นั้นในเครือของโอสถสภาเพื่อให้วัดเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ต่ออันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะสร้างเรื่องของ circular economy นะ
ขอเชิญชวนชาวชุมชนคุ้งบางกระเจ้าคัดแยกขยะ 7 ประเภท ส่งให้กับวัดจากแดง เพื่อรวบรวมคะแนนรับของอุปโภคบริโภค จากหน่วยงานพันธมิตรผ่าน 3 สถานีได้แก่ 1. สถานีขยะล่องหนณวัดจากแดง 2. สถานีขยะล่องหนสัญจรณตลาดบางน้ำผึ้งทุกวันเสาร์และ 3. สถานีขยะล่องหนทันที 3 ล้อไฟฟ้า ณหน้าบ้านของคนในชุมชนคุ้งบางกระเจ้า ร่วมกันหาทางไปต่อให้กับขยะ เพื่อลดการฝังกลบและขยะตกค้างในพื้นที่กับโครงการ Care the Whale สถานีขยะล่องหนคุ้งบางกระเจ้าปีที่ 4